ครับสวัสดีครับ เราก็ กลับมา ที่ EP 2 แล้วนะครับ หลังจากที่ ได้รับกระแสตอบรับ อย่างล้นหลามนะฮะ มีการดูถึง 10 นะฮะ ไม่ใช่ 10 ล้านนะฮะ 10 คนครับผม แม่ ดีใจจริงๆเลยครับผม อย่างน้อยก็มีคนดูนะฮะ <laughs> ไม่นึกว่า จะไม่มีคนสนใจเลยนะฮะ ก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ นะฮะสำหรับการรับชมนะฮะ แม้จะ 10 คนก็ตาม ผมก็ดีใจแล้วนะฮะ อย่างน้อยเราก็ยังมีกำลังใจ ที่จะทำคลิปต่อไปนะฮะ ก็ ไม่มีอะไรมากครับตามสัญญาครับผมนะฮะ อย่างที่ผมได้บอกเอาไว้ นะครับ ก็ EP นี้ก็ เราจะมาแบบว่า ก็ สบายๆเหมือนเดิมนะฮะ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ แต่ว่าก็จะ เพิ่มความ จริงจังในเนื้อหามากขึ้น นะฮะ หลังจากที่ EP ที่แล้วนะฮะ ผมก็ได้ทำการสอน การแต่งเพลงเบื้องต้น จริงๆนะฮะ ถ้าท่านได้รับชม ใน EP แรกแล้ว ท่านก็จะเห็น <coughs> หน้าตา ของผม นิดนึง ก็ไม่มากนะฮะ เพราะว่า ก็ตามสถานการณ์ก็จะเป็นสภาพที่ ออกจะแนวนินจาฮาโตรินิดนึงนะฮะ โพกหัวโพกหน้า <laughs> เห็นตาตากับจมูกนะฮะ ก็เราก็ต้องปกป้องตัวเองอย่างที่ผมบอกไปใน EP แรกนะครับ ตามสถานการณ์เราก็เลยต้อง จำเป็นที่จะต้องใส่แมสใส่อะไร เพื่อความปลอดภัย ทั้งฝั่ง ผู้ที่อยู่รอบข้างเราแล้วก็ตัวเราเองนะครับ นอกเรื่องอีกแล้ว เป็นอะไรไม่รู้ชอบนอกเรื่องฮะ <laughs> ชอบอ้อมชอบชักแม่น้ำทั้งห้าไปเรื่อย นะฮะ EP ที่แล้วเรา สอนเกี่ยวกับ การแต่งเพลงเบื้องต้นนะครับ แนวเพลงรักใช่ไหมฮะ เพื่อความที่ไม่ให้ มัน งงหรือว่ามันยากจนเกินไป ผมก็จะเริ่มต้นด้วยแนวเพลงรักอีกเหมือนเดิมเช่นเดิมนะ แต่ว่าครั้งนี้ จะเป็นการเริ่มต้นที่ เป็นท่อนฮุกนะฮะ EP ที่แล้วนี่มันเป็นเริ่มท่อนเริ่มเลยใช่ไหมท่อนหัวเลย ท่อนเปิดมา มันไม่ใช่ท่อนฮุกฮะ ไอ EP ที่แล้วมันเป็นท่อนเริ่มเลย แต่ว่ารอบนี้ EP นี้ จะเริ่มต้นด้วย ท่อนฮุกนะฮะ การที่เราจะ ทำยังไงให้ เพลงของเราเนี่ย มัน เป็นเพลงที่ ฟังแล้ว มันติดหูเพลงนี้นะเพลงนี้เป็นเพลงนี้นะแล้วก็ฟังแล้วก็อยากจะค้นหาว่าเพลงนี้มันชื่ออะไรนะ ไหนลองไปหา search ดูดิอะไรเงี้ย เราจะทำยังไง เรามาเริ่มกันเลยนะฮะ เริ่มต้นเลย เราคิดธีมไว้แล้วใช่ไหมฮะว่าเป็นธีมแนวเพลงรักนะฮะ แล้วอันนี้ มันไม่ใช่เริ่ม ท่อนเริ่มต้น แต่ว่ามันเป็นท่อนฮุก ความ advance ของมันก็จะเพิ่มขึ้น ด้วยการที่ เราจะทำยังไงให้ ท่อนฮุกเนี่ย มัน ติดหูฟังแล้ว ร้องตามได้เลย ในครั้งแรกที่เราฟังนะฮะอาจจะแบบว่า อะไร เราแบบว่าไม่ได้แบบว่าฟังครั้งแรกแล้วร้องได้เลยเป็นพยัญชนะเป็นอักษรอะไรไม่ใช่ คือฟังแล้วเราสามารถฮัมตามได้ฮัมเมโลดี้ของมันอะตามได้เลยเพราะว่ามันฟังแล้วมันติดหู นั่นเองนะฮะเราจะทำยังไง ผมก็จะมาบอกวิธี นะฮะ นี่นะฮะก็เราจะเริ่มต้นด้วยคำว่ารักนะฮะผมก็จะเขียน คำว่ารักไว้ก่อนเลย เราจะได้รู้ว่า เราจะต้อง เริ่มต้นด้วย เพลงรัก นะฮะอย่าไปหลงทาง ห้ามหลงทางเด็ดขาดถ้าหลงทางเพลงมันจะไม่เป็นเพลงแน่นอนนะฮะ รักเสร็จแล้วจะไป อย่างอื่นก็ไม่ได้แล้วเพราะว่ารัก คือเรานำทางด้วยคำว่ารักก็คือมันก็จะอยู่ใน ธีมหวานๆธีมแนวออกโลกสีชมพูชมพูมันจะลงไป dark ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันจะเป็นเพลงรัก มันจะไม่ใช่เพลงรักแล้วคราวนี้ นะฮะเราก็เลยต้องเขียนเอาไว้ว่าเนี่ย ที่เรากำลังจะเขียนเนี่ยท่อนฮุกเนี่ย มันเกี่ยวกับรักนะ เราก็เลยเขียนเอาไว้ก่อนนะฮะ รักยังไง จะทำยังไงให้ มันฟังแล้วมันติดหู เพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่เริ่มต้นมันเป็นท่อนฮุกนะฮะมันจะ advance ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแต่ก็ไม่ถึงกับ ดูแล้วปวดหัวนะฮะ รัก ผมก็ หนักใจอยู่เหมือนกันเพราะว่าอันนี้ผมต้องคิดสดเลยนะครับต้องขอโทษทีที่อาจจะแบบช้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ เอาอย่างนี้แล้วกัน รักนะฮะ เราเริ่มต้นด้วยคำว่ารักใช่ไหม เราก็ซ้ำมันไปเลยนะฮะ รักใช่ไหม รัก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 ไปเลย เขาจะได้รู้ว่านี่คือเพลงรัก <laughs> เอาแบบง่ายๆไปก่อนนะฮะ เพราะว่า ผมก็คิดสด ผมก็ต้องใช้ มันสมองที่แบบ นะ มันสดอะฮะ สดมันก็ยากนิดนึง มันยากกว่าว่าเราไปเตรียมตัวมาตั้งแต่ เริ่มต้นแล้วเราไปเตรียมตัวมาตั้งแต่เมื่อ 10 23 นาทีที่แล้ว ไม่ใช่ อันนี้คือสดเลยจริงๆ เพราะว่า ผมต้องการให้มันเรียว นะฮะ จะได้รู้ว่า การแต่งเพลงนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วก็ไม่ยากจนเกินไป ขนาดสดเรายังสามารถทำได้ แล้วถ้าหากว่าเราเตรียมตัว เอาไว้ ตั้งแต่ ช่วงแรกๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่น่าจะยากนะฮะ อยากจะให้รู้ตรงจุดนี้นะครับ เอาเลยแล้วกัน รัก รัก ฉันรัก รักฉันรักฉันรัก ได้นี่ เอาอย่างนี้เลย เอางี้แล้วฮะ รักใช่ไหมฮะ เราก็ซ้ำไปเลยนะครับ รัก ฉัน รัก ฉัน รัก รักฉันรักฉันรัก ฉันรัก ฉัน ฉัน รัก รักฉันรักรักฉันรักฉันรัก ฉันรัก แค่เธอคนเดียว รักฉันรักแค่เธอคนเดียว ฉันรักฉันรักที่เธอเป็นเธอ เอานี่ดีกว่า รักฉันรักฉันรักฉันรักที่เธอเป็นเธอ ได้แล้วครับผม ได้แล้วฮะ เราได้แล้วนะฮะ เราได้อีกคำหนึ่งแล้วนะครับ รักฉันรักฉันรักฉันรัก ที่ เธอ เป็น เธอ ผมก็จะบอกทริคเล็กๆน้อยๆนะฮะ เกี่ยวกับการแต่งท่อนฮุกนะฮะ คือท่อนฮุกเนี่ยมันจะ advance ขึ้นมาอีก ขั้นหนึ่ง มากกว่าท่อนช่วงแรกๆใช่ไหมฮะ ช่วงแรกๆนี่คือเราไม่ต้องซีเรียสอะไรมาก เราก็เขียนไปตามความรู้สึกของเรา นะฮะ ว่ามันเป็นยังไงยังไงยังไง แต่ท่อนฮุกนี่ ความยากของมันคือเราจะทำยังไงให้ ฟังแล้วติดหู ฟังแล้วถ้อยคำมันสละสลวย ปัญหาของมันก็คือเราต้อง คิด คำขึ้นมานิดนึงว่า อย่างสมมุติอย่างเมื่อตะกี้ ผมเอาคำ ที่ เริ่มต้นว่า รักฉันรักฉันรักฉันรัก แค่เธอคนเดียวกับ รักฉันรักฉันรักฉันรักที่เธอเป็นเธอ นะ มันก็จะเกิดการ คัดเลือกแล้วว่าเอ้ย เอาอันไหนดี ที่เธอคนเดียวหรือที่เธอเป็นเธอ ผมก็จะ ต้องคิดแล้วว่า เราควรจะใช้คำไหน ที่มันฟังแล้ว ลื่นหู ฟังแล้วไม่ตะขิดตะขวงหรือว่าฟังแล้วมันเดิมๆซ้ำๆก็คำเดิมๆไม่มีอะไรเปลี่ยนอะไรเงี้ย นะฮะ ซึ่งผมก็ได้เลือกแล้วว่าที่เธอเป็นเธอจะดีกว่า <laughs> ดีกว่าที่เธอแค่เธอคนเดียวแค่เธอคนเดียว มันฟังแล้วมันธรรมดาไป นะฮะรักฉันรักฉันรักฉันรักแค่เธอคนเดียว เหมือนฟังแล้วมัน เหมือนเสแสร้ง เหมือนผู้ชายคนนี้พูดบอกกับแฟนว่ารักเธอคนเดียวนะ รักเธอคนเดียวไม่มีใครนะรักเธอคนเดียวแต่ว่ามือข้างหลังนี่อิฟเอาไว้อิฟเอาไว้รู้จักคำว่าอิฟไหมอิฟทำมืออย่างเงี้ยทำมืออย่างเงี้ย มืออย่างเงี้ยอิฟอิฟ <laughs> อิฟเอาไว้ อิฟเอาไว้ก่อนนะไม่ได้พูดความจริงอะไรเงี้ยฉันโกหกเธอเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยอิฟนะฮะอันนี้คือ สัญลักษณ์คำว่าอิฟ <laughs> อิฟไว้ก่อนนะฮะไม่ได้พูดความจริงอ่ะพูดง่ายๆคือแค่เธอคนเดียวนี่ไม่ใช่ละ <laughs> เราก็เลย เลือกคำว่าที่เธอเป็นเธอดีกว่า นะครับ รักฉันรักฉันรักฉันรักที่เธอเป็นเธอ แล้วก็ อย่างที่ผมบอกไปใช่ไหมฮะว่าเราจะทำยังไงให้มันฟังแล้วมันติดหู เราจะไปแบบรักฉันรักฉันรักฉันรักที่เธอเป็นเธอ ฉันไม่มีใครขอให้อะไรมันก็มั่วละ <laughs> ฟังแล้วก็มั่วละก็ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ เพราะว่ามันคือท่อนฮุกนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันคือท่อนฮุกเราก็ต้องซ้ำคำเดิมนี่แหละ นะฮะเพื่อที่จะได้ ฟังอีกรอบนึงแล้วมันจะ อ๋อเพลงนี้มันร้องอย่างนี้ นี่ ฟังแล้ว เริ่มจะติดหูแล้วคนฟังก็จะเริ่มติดหูแล้วว่าเพราะว่าเราซ้ำทั้งคำ แล้วก็เมโลดี้โดยที่ ฟังแล้ว ไม่น่าเกลียดจนเกินไป แล้วก็ ไม่น่ารำคาญจนเกินไปเพราะว่าเมโลดี้ของที่ผมได้คิดเอาไว้นั้นมันไม่ใช่เมโลดี้ที่สูงมากมันเป็นเพลงฟังสบายๆแนว easy listening นะฮะก็เลย ซ้ำได้ ใน เมโลดี้ที่ ไม่น่ารำคาญนะฮะ รักฉันรักฉันรักฉันรักที่เธอเป็นเธอ รักฉันรักฉันรักเอาแค่นี้ไปก่อนนะฮะ ก็ ท่อนต่อไปนะครับ รัก ฉัน รัก ฉัน รัก โอเค ลายมืออาจจะ เขมรผสมมอญนิดนึงนะก็ ต้องขออภัยด้วยนะฮะเพราะว่า <laughs> ไม่ได้จบ ไม่ได้เอก คัดลายมือภาษาไทยนะฮะก็ พอที่จะเขียนได้ก็ ต้องขอประทานอภัยนะครับก็เราก็เขียนเต็มที่แล้วนะฮะ <laughs> เราก็ได้แค่นี้ต้องขอประทานอภัย นะฮะ รักฉันรักฉันรักฉันรักที่เธอเป็นเธอ รักฉันรักฉันรัก รักฉันรักฉันรักนี่ยากแล้วเริ่มยากแล้วเพราะว่ามันจะเป็น ท่อนต่อไปที่ทำยังไงให้ เพราะว่าเราคิดท่อนติดหูแล้วใช่ไหมฮะพอท่อนต่อไปเนี่ยเราจะต้องทำยังไงให้ มันแตกต่าง แต่ไม่แตกแยกนะฮะฟังคุ้นๆไหมฮะแตกต่างแต่ไม่แตกแยกไม่เกี่ยวอะไรกับ ฝั่ง เบื้องสูงหรือว่าอะไรทั้งนั้นนะไม่เกี่ยวนะ <laughs> อันนี้คือการแต่งเพลงของผมนะครับอย่าไปคิดอะไรมากนะฮะ คำพูดของผมมันอาจจะ ส่อไปทางนั้นแต่ก็ไม่เกี่ยวนะฮะ แตกต่างแต่ไม่แตกแยกคืออะไร แตกต่างคือฟังแล้ว มันแปลกใหม่นะฟังแล้วแบบ แปลกใหม่ดีอะ ฟังแล้วแบบมันไม่เหมือนใครอะไรเงี้ยแต่ว่า มันยังอยู่ในระดับโทนที่เกี่ยวกับเพลงแนวนี้อยู่ นั่นคือความหมายของผมนะฮะ แตกต่างแต่ไม่แตกแยกนะฮะ ทีนี้แหละมันจะเป็นปัญหาแล้วคือเราจะต้องคิดยังไงให้ มัน ยังไงดีนะ รักฉันรักฉันรักฉันรักที่เธอเป็นเธอ รักฉันรักฉันรัก ไม่ ไม่ต้อง แต่งสวย มากมาย เอาละครับผมได้แล้วครับผม ได้แล้วฮะอีกท่อนหนึ่งครับ โอ้โห รักฉันรักฉันรักฉันรักที่เธอเป็นเธอ รักฉันรักฉันรักไม่ต้องแต่งสวยมากมายโอ้โห ไปได้ยังไงเนี่ยนี่คือแต่งสดนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่าแต่งสดนะฮะ ก็เราก็พิสูจน์ให้ดูได้แล้วนะฮะว่ามันก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะฮะแต่ก็ไม่ง่ายเหมือนกันเพราะว่าผมก็ต้องใช้เวลาต้องใช้ความคิดนิดนึงนะฮะ อ้าวเดี๋ยวลืมเอาจดก่อน รักฉันรักฉันรักฉันรักที่เธอเป็นเธอรักฉันรักฉันรักไม่ต้อง แต่ง สวย มากมาย โอเค มากมาย รักฉันรัก ฉันรัก รักเธอ รักฉันรักฉันรักฉันรักที่เธอเป็นเธอ รักฉันรักฉันรักไม่ต้องแต่งสวยมากมาย ขอแค่ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะฮะเพราะว่า อย่างที่บอกว่าผมแต่งสดนะฮะอาจจะใช้เวลานึงก็ ต้องใช้ความคิดนิดนึงก็ อย่าว่ากันนะครับว่าเอ้ยนี่ มันดูเนืองๆดูช้าๆยังไงมันแต่งช้าๆยังไง มันต้องใช้ความคิดนะฮะต้องเข้าใจนิดนึงนะครับผม รักฉันรักฉันรักฉันรักที่เธอเป็นเธอ รักฉันรักฉันรักไม่ต้องแต่งสวยมากมาย ขอแค่นี้ เอาไปก่อนแล้วกันขอแค่นี้ ขอแค่นี้ ขอแค่นี้ แค่นี้แค่เธอ แค่เธอจริงใจ ขอแค่นี้แค่นี้แค่เธอ ขอแค่นี้ ขอแค่นี้แค่นี้ แค่ ขอแค่นี้แค่นี้ แค่เพียง ขอแค่นี้แค่นี้ แค่ เพียง แค่เพียงแค่เธอ ขอแค่นี้แค่นี้ แค่ เพียงแค่เธอจริงใจ อ่ะ นะขอแค่นี้ แค่นี้ แค่นี้ แค่เพียงแค่เธอจริงใจ แค่ เพียง แค่ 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 เธอ จริงใจ ก็พอ จัดไปเลยครับผมคิดได้แล้วก็ อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าหากว่าเราคิดได้ปุ๊บ ถ้าคิดว่า คำคำนี้ มันคล้องจองหรือก็ มันดีที่สุดแล้ว เราคิดว่ามันโอเคที่สุดแล้วรีบเขียนเลยครับเดี๋ยวจะลืมก่อนนะฮะเดี๋ยวจะลืม <laughs> ต้องรีบเขียนก่อนเลยนะฮะ ก็พอ ยัง ยังไง ยังไง ยังไงก็รักเหมือนเดิม โอเคได้เลยครับผม จบแล้วฮะ แต่จริงใจก็พอยังไงยังไงก็รัก ยัง ไง ยังไง ยังไงครับผมไม่ใช่ยังไกลนะฮะ <laughs> เอ๊ะเขียนอะไรลงไปเนี่ยโอ้ย ยังไกลอะไรล่ะยังไง แม่ ยังไงยังไงก็รักเหมือนเดิม ก็รัก เห็นไหมฮะ อย่างที่ผมบอกไหมฮะ ว่าถ้าเราเริ่มต้นด้วยคำว่า ธีมของเราอ่ะ เราคิดว่ายังไงก่อน นะฮะ แต่มันก็ ใช้ไม่ได้เสมอไปนะครับ กับ แนวอื่นนะฮะ แนวรักอาจจะใช้ได้ แต่แนวอื่นอาจจะต้องใช้เทคนิค แบบอื่นเข้ามาผสมผสาน อีกเช่นเดียวกัน ซึ่งเดี๋ยวผมจะ บอกในอีก EP ถัดไป ถ้าหากมีโอกาส นะครับ เอา EP นี้เอาให้รอดก่อน <laughs> ท่อนฮุกนี่ ยังไงยังไงก็รักเหมือนเดิม จบแล้วครับผม นะฮะ จบแล้ว นะฮะ นี่คือท่อนฮุก แบบง่ายๆนะฮะ เพื่อการันตีว่ามันคือท่อนฮุก เราก็ดอกจัน 2 ดอก นะฮะ ตามมาตรฐานสากลท่อนฮุกของเขา <laughs> อันนี้คือท่อนฮุกจริงๆนะฮะ แล้วผมจะ ใส่เมโลดี้ให้ฟัง แบบว่าเต็มๆเลยนะฮะ รักฉันรักฉันรักฉันรักที่เธอเป็นเธอ รักฉันรักฉันรักไม่ต้องแต่งสวยมากมาย ขอแค่นี้แค่นี้แค่เพียงแค่เธอจริงใจ ก็พอ ยังไงยังไงก็รักเหมือนเดิม เห็นไหมฮะ เป็นยังไงฮะ ท่อนฮุกครับผม เสร็จแล้วครับ เรียบร้อย นะฮะ ใช้เวลาไม่นานนะฮะ ใช้เวลาในการเขียนไม่นาน แต่ใช้เวลาในการคิดนานพอสมควรนะฮะ เพราะว่า เราต้องใช้ วิจารณญาณในการเลือกคำ ในการ โยงคำ ในการเชื่อมคำ นะฮะ มันก็เลยต้องใช้เวลานิดนึง แต่เขียนนะไม่นานหรอกนะฮะ แต่คิดเนี่ยนาน นะฮะ เพราะฉะนั้นก็โปรดเห็นใจ เบื้องหลัง เบื้องงานเพลง เราอย่าไป คิดว่า เอ๊ะ MV ตัวนี้สวยจังเลย นักแสดงคนนี้สวย คนนี้หล่อจังเลย ใช่ฮะ เบื้องหน้าเขาก็เหนื่อย เบื้องหลังก็เหนื่อยเช่นกันนะฮะ คนเขียนเพลง โปรดิวเซอร์ เบื้องหลังทั้งหมด นะครับ เหนื่อยหมด นะครับ ไม่ใช่ว่าแต่เบื้องหน้าเหนื่อยอย่างเดียว เบื้องหลังก็เหนื่อย เพราะว่าเขาต้องคิด ต้องวิเคราะห์ ต้อง แยกแยะ ต้องทุกอย่าง กระบวนการทุกอย่าง กว่าจะมาเป็น MV กว่าจะมาเป็น เบื้องหน้าที่สวยงามที่พวกคุณได้ชม เบื้องหลังก็เหนื่อยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็โปรด เห็นใจแล้วก็ สงสารทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง นะครับ โปรดเห็นใจเพราะว่าเขาก็ต้องใช้ความคิด นะฮะ เดี๋ยวผมจะร้องให้ฟังทีนึงคราวนี้จะร้องให้แบบว่าใส่เมโลดี้ลงไปแบบว่าให้มัน เพราะพริ้ง นะฮะ
รักฉันรักฉันรักฉันรักที่เธอเป็นเธอ รักฉันรักฉันรักไม่ต้องแต่งสวยมากมาย ขอแค่นี้แค่นี้แค่เพียงแค่เธอจริงใจ ก็พอ ยังไงยังไงก็รักเหมือนเดิม
ครับผมอันนี้ก็จบไปแล้วนะฮะท่อนฮุก นะฮะ สำหรับ EP นี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้ นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้ว EP หน้าจะมาสอนเกี่ยวกับ อะไรนั้นก็ติดตามชมกัน ต่อไปให้กำลังใจกันเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ